อากาศยานภัยตายทางยุทธศาสตร์ของสหภาพโซเวียต อากาศยานที่แสนสง่างามและทรงพลังที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา อากาศยานที่กองทัพรัสเซียจะทำให้มันกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง วันนี้ในช่วงเรื่องราวของเครื่องจักรสงคราม เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหงส์ขาวความเร็วเหนือเสียงของกองทัพอากาศรัสเซีย เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ Tupolev Tu-160 Tupolev Tu-160 หรือชื่อเล่นแบล็กแจ็คเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ขนาดมหึมาของสหภาพโซเวียต ออกแบบและพัฒนาโดยสำนักงานตูโปเลฟในสหภาพโซเวียตในปี 1970 โดยTu-160 เป็นเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงมัค 2 plus ที่มีขนาดใหญ่และหนักที่สุดเท่าที่เคยมีการสร้างมาเป็นอันดับที่ 2 รองมาจาก XB-70 วาคิลีในช่วงเวลานั้น จุดเริ่มต้นของTu-160 เริ่มต้นมาจากที่นานาชาติเริ่มมีการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียงทำให้ในปี 1972 สหภาพโซเวียตได้เปิดการแข่งขันสำหรับการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แบบใหม่ที่มีขนาดใหญ่และสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงสูงสุด 2.3 มัคซึ่งทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการตอบโต้ต่อโครงการเครื่องบินทิ้งระเบิด B-1 ของกองทัพอากาศสหรัฐด้วย โซเวียตได้เริ่มการออกแบบตูโปเลฟในชื่อ Aircraft 160M โดยใช้การผสมผสานเอาองค์ประกอบบางอย่างของเครื่องบินTu-144 เข้าไว้ด้วยกัน คณะกรรมการรัฐบาลของสหภาพโซเวียตได้ยอมรับการออกแบบเครื่องบินลำดังกล่าว โดยเครื่องบินต้นแบบถูกถ่ายภาพได้โดยผู้โดยสารสายการบินที่สนามบินชูคอฟสกี้ในเดือนพฤศจิกายนปี 1981 ประมาณ 1 เดือนก่อนการทดสอบบินในวันที่ 18 ธันวาคมปี 1981 ซึ่งในที่สุดการผลิตสำหรับTu-160 ก็ได้รับการอนุญาตอย่างเป็นทางการในปี 1984 และเริ่มต้นการผลิตที่สมาคมผลิตเครื่องบินคาซาน โดยเครื่องบินมีรายละเอียดจำเพาะดังนี้ ตูโปเลฟTu-160 เป็นเครื่องบินแบบปีกพับออกแบบมาให้ใช้ผู้ปฏิบัติงานจำนวนไม่มากเพียงแค่ 4 คนก็เพียงพอตัวเครื่องบินทาด้วยสี Anti-Flag White และยังมีความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์ของข้าศึก เครื่องบินลำนี้มีความยาวโดยรวม 54.1 เมตร มีความสูง 13.1 เมตร ความยาวระหว่างปีกสองข้างอยู่ที่ 55.7 เมตร เมื่อปีกกลาง 20 องศา และมีพื้นที่ปีกอยู่ที่ 400 ตารางเมตร เมื่อปีกกลางออกเต็มที่ เครื่องบินใช้ระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ที่มีปีกแบบผสมผสาน โดยมีปีก 2 ช่องอยู่ที่ขอบด้านท้ายและหางรูปกางเขน ซึ่งทำให้Tu-160 มีชื่อเล่นในหมู่นักบินรัสเซียว่า White Swan หรือหงส์ขาว เนื่องจากรูปร่างและหน้าตาของมัน มาในส่วนของความแข็งแกร่งและความทนทาน Tu-160 สร้างขึ้นจากไทเทเนียมประมาณ 30% ของน้ำหนักเครื่องเปล่า 110 ตัน เครื่องบินลำนี้ไม่มีอาวุธป้องกันตัว ซึ่งนับเป็นเครื่องบินลำแรกหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ของโซเวียต Tu-160 ติดตั้งอาวุธหลักด้วยขีปนาวุธราดูก้า KH-55 หรือ AS-16 Kickback ขีปนาวุธนิวเคลียร์พิสัยใกล้ของสหภาพโซเวียต โดยเครื่องบินขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคูสเนซอฟ NK-32 หนึ่งในเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาในเครื่องบินรบ ซึ่งTu-160 มีอยู่ถึง 4 เครื่อง และทำให้มันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ 2,220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือคิดเป็นประมาณ 2.05 มัค โดยเครื่องบินมีพิสัยทำการ 12,300 กิโลเมตร เพดานบินมาตรฐาน 52,000 ฟุต อัตราการไต่ระดับอยู่ที่ 14,000 ฟุตต่อนาที และมีระยะการรบไกลกว่า 2,000 กิโลเมตร ที่ความเร็ว 1.5 มัค หรือ 7,300 กิโลเมตร ที่ความเร็วซับโซนิก จากรายงานของสหภาพโซเวียต เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ ตูโปเลฟ Tu-160 ได้เข้าประจำการในกองทัพอากาศโซเวียตในปี 1987 ที่ฐานทัพอากาศไพลูกี้ของสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตยูเครน กับกรมทหารทิ้งระเบิดหนักที่ 184 ในเดือนเมษายน ปี 1987 โดยก่อนหน้านี้พวกเขาเคยเป็นกองทหารที่ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์Tu-16 และTu-22M3 ซึ่งพวกเขาก็ได้กลายเป็นหน่วยแรกที่ได้รับTu-160 เข้าประจำการ ในเวลาต่อมาตูโปเลฟ Tu-160 ได้ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนครั้งแรกในขบวนพาเหรดในปี 1989 และปี 1990 ซึ่งภายหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต Tu-160 ก็ได้เข้าประจำการในกองทัพอากาศรัสเซียในปี 2005 โดยวีรกรรมเด่นๆของTu-160 หลังจากที่รับใช้กองทัพอากาศรัสเซียเกิดขึ้นในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2015 ระหว่างการแทรกแซงทางทหารของรัสเซียในสงครามกลางเมืองซีเรีย เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์Tu-160 และTu-95MS จำนวนหลายลำได้เปิดการโจมตีทางอากาศในจังหวัดอิดลิบและอาเลปโปโดยใช้ขีปนาวุธ KH-101 ยิงจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโดยในระหว่างการโจมตีครั้งนั้นมีการยิงขีปนาวุธประมาณ 34-83 ลูกและได้ทำลายเป้าหมายสำคัญ 14 แห่งในซีเรียซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการรบสำหรับTu-160 และTu-95MS หลังเวลาผ่านไปเป็นเวลากว่า 40 ปี ตูโปเลฟ Tu-160 ยังคงเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดยักษ์ที่ยังถูกใช้งานมาจนถึงปัจจุบันและได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ 29 เมษายน ปี 2015 เซอร์จี ซุยกู รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของรัสเซียตามคำสั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ประกาศว่ารัสเซียกำลังจะกลับมาผลิตTu-160 อีกครั้งโดยในเดือนพฤษภาคม ปี 2015 สำนักข่าวทาสในรัสเซียได้รายงานว่ากองทัพอากาศรัสเซียจะซื้อTu-160 รุ่นใหม่อย่างน้อย 50 ลำและการผลิตเต็มรูปแบบจะกลับมาดำเนินการที่คาโป 2 ปีต่อมาในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2017 เครื่องบินTu-160 ได้ถูกประกอบขึ้นใหม่อีกครั้งโดยสร้างขึ้นจากโครงเครื่องบินTu-160 ที่ยังสร้างไม่เสร็จและได้เปิดตัวในระหว่างพิธีเปิดตัวที่คาโปซึ่งมันได้แสดงให้เห็นถึงการฟื้นฟูเทคโนโลยีการผลิตบางอย่างเช่นการเชื่อมด้วยลำแสงอิเล็กตรอนหรืองานไทเทเนียมที่มีรายงานว่าสูญหายไปตั้งแต่หลังจากการสิ้นสุดการผลิตแบบต่อเนื่องในปี 1992 จากข้อมูลของดิมิทรี โรโกซิน การผลิตเฟรมเครื่องบินสำหรับTu-160 รุ่น M2 ที่ทันสมัยขึ้นควรเริ่มต้นในปี 2019 โดยจะส่งมอบให้กับกองทัพอากาศรัสเซียในปี 2023 ในระหว่างการเยือนโรงงานของคาโป ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ลงนามในสัญญาสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดTu-160 M2 ที่ได้รับการอัปเกรดจำนวน 10 ลำ และเมื่อวันที่ 12 มกราคม ปี 2022 ที่ผ่านมา เครื่องบินลำใหม่ได้ทำการบินทดสอบขั้นพื้นฐานในระดับความสูงต่ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีการวางแผนที่จะส่งมอบเครื่องบินTu-160M ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ 2 ลำในปี 2022 และจะเพิ่มกำลังการผลิตจนกว่าจะมีการส่งมอบเครื่องบินใหม่จำนวน 50 ลำตามคำสั่งซื้อของกองทัพรัสเซีย ในปัจจุบันเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ตูโปเลฟ Tu-160 มีประจำการอยู่ในกองทัพรัสเซียประมาณ 17 ลำ โดยมีTu-160 M2 ใหม่ 1 ลำที่เข้าประจำการในปี 2018 ซึ่งมันมีต้นทุนต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณลำละ 270 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ราว 9,900 ล้านบาทต่อ 1 ลำ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลย จะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ